5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Brought to you by
ใหม่เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม ให้ผิวหอมพร้อมบำรุงติดทนทั้งวัน หอมไว้มั่นใจกว่า
สวัสดีครับ 5 minutes 99 problems นะครับ คำถามวันนี้คือทำงานที่เดิมมาเกิน 1 ปีแล้วรู้สึกว่างานเริ่มอิ่มตัวนะครับไม่ได้พัฒนา skill ใหม่ๆ จะทำยังไงดี เพิ่มเติมนิดนึงว่าเป็นองค์กรขนาดเล็กตำแหน่งหน้าที่ที่ทำมีตำแหน่งเดียวไม่มีตำแหน่งสูงกว่านี้นะครับแล้วก็ไม่มีคนที่จะมาช่วยให้เรา upskill ได้นะฮะ จริงๆผมคิดว่าเรื่องนี้เนี่ย อาจจะต้องคุยกับหัวหน้าไม่ใช่ของานใหม่ อย่างเดียวนะฮะอาจจะต้องคุยถึง scope ของงานขององค์กรทั้งหมดเลยก็ได้ว่าเอ๊ะจริงๆองค์กรเราเนี่ยมันควรจะเติบโตไปทางไหน ลองพูดคุยกันดูว่า มันมีไหมที่ ทิศทางที่จะองค์กรเราจะเติบโตไปได้ในแบบที่ณวันนี้เราอาจจะยังไม่ได้ทำพอองค์กรเริ่มเติบโตปุ๊บเนี่ยนะฮะมันจะมีงานหรือว่าฟังก์ชันที่ทำให้เราขยาย skill ของเราได้ นะครับ มันอาจจะเป็นงานที่องค์กรไม่เคยรับก็ได้นะฮะผมยกตัวอย่างอย่างเช่นทีม Mission to the Moon เนี่ยคือยกเคสจริงเลยก็แล้วกันนะฮะ ในอดีตเนี่ยเราก็เริ่มต้นมาจากทำพวกคอนเทนต์แบบเขียนใน Facebook นะฮะแล้วเราก็มาทำพอดแคสต์นะครับ แต่ว่าในอนาคตเนี่ยผมก็มองนะว่าเอ๊ะเราก็คุยกับทีมงานว่าเราอยากจะขยายไปทำอะไรบ้างเราทำเป็นเหมือนกึ่งๆ production house ใช่ไหมพูดง่ายๆคืออัปเกรดเจ้าตัว คุณภาพของการ produce เพราะที่ผ่านมาเราก็ไม่ได้เราก็ทำแบบประหยัดประหยัดแต่พูดตรงๆนะฮะเราก็ไม่ได้ นั่นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยเราทำได้ไหมนะฮะก็นี่จริงๆก็เป็นข้อเสนอของทีมงานนะผมไม่ได้เป็นคนคิดทีมงานคิดทีมงานหลายหลายคนผมก็บอกว่า อยากลองทำ Academy ดูหรือบางคนก็บอกว่าอยากลองทำแบบพวกซอฟต์แวร์ไปขาย SME ที่เขาอาจจะทำอยากจะทำ Digital Transformation ทำได้ไหมนะอะไรอย่างเงี้ยคือแน่นอนพวกนี้มันเป็นการ brainstorm ไอเดียกันแล้วก็เราก็มาคิดว่า มันพอทำได้บ้างไหมนะครับจริงๆอย่างน้อยที่สุดเนี่ยได้ลองทำ โดยไม่ใช้ทรัพยากรมากจนเกินไปเนี่ย ผมว่าก็เป็นสิ่งที่ดีนะแล้วถ้าเกิดมันเป็นการ generate มาจากทีมงานด้วยแล้วเนี่ยอย่างน้อยที่สุดเนี่ยทีมงานก็จะรู้สึกมีความเป็นเจ้าของไอเดียเนี้ยที่เขาคิดขึ้นมานะฮะ เพราะฉะนั้นผมว่าการพูดคุยกันเป็นเรื่องสำคัญ จริงๆเราก็ไม่ได้แบบว่าพูดกับหัวหน้าไม่ได้เลยอะไรเงี้ยนะผมคิดว่ามันก็พูดได้นะเราก็พูดถึงข้อ concern ของเราว่าดูมันงานมัน ตันๆแต่มันไม่จำเป็นต้องตันนี่เพราะว่าทุกธุรกิจมันสามารถที่จะขยายทั้งแนวดิ่งแนวราบได้เสมอนะครับ ขยายไปไหนเนี่ยเวลาผมจะขายของเนี่ยผมก็จะมีไอ้วิธีคิดอยู่ง่ายๆนะครับว่า ของเนี่ยมันมีถ้าของนี่คือรวมถึง service ด้วยนะ ขายของเดิมให้คนเดิม อันนี้ก็คืออันหนึ่งก็คือ ไปพยายามจะขายของเดิมเนี่ยให้คนเดิมให้มันมากขึ้นว่างั้นเถอะ หรือว่าขายของเดิมให้คนใหม่ expand ตัวฐานลูกค้าเราไปได้ไหม service ของเราเนี่ยสมมติทำ service เราจะไปขายคนอื่นที่ไม่ได้ลูกค้าเดิมได้ไหม นะฮะ ขายของใหม่ให้คนเดิมนะก็คือพยายามเพิ่ม basket size ก็คือคนเดิมนี่แหละเรามี service ใหม่ๆอะไรใหม่ๆมาจนลูกค้าเดิมๆได้ไหมนะครับ หรือว่า ขายของใหม่ให้คนใหม่ ก็เป็นการ เพิ่มธุรกิจไปทั้งหมดทั้งมวลนี้ ถ้าเราไม่ได้เงินถุงเงินถังเนี่ยนะฮะก็อยากจะแนะนำให้ทำในสเกลเล็กๆก่อนเป็นเหมือนกึ่งๆการทดลองก่อน แล้วถ้ามัน work ค่อยไปต่อยอดนะฮะ ผมคิดว่าอันนี้เนี่ยเป็นประโยชน์กับทั้งตัวองค์กรเอง แล้วก็เป็นประโยชน์กับคนทำงานด้วยเหมือนท่านนี้ที่ถามมาเนี่ย คือพอธุรกิจมัน ได้ขยายใน way นี้แล้วเนี่ยมันก็จะมีอะไรให้เราไปพัฒนามากขึ้นนะครับ ขอบคุณที่ติดตาม 5 minutes นะครับพบกันใหม่พรุ่งนี้ครับสวัสดีครับ
5 Minute Podcast. Improve Every Minute. Presented by
เซเลนีโลชั่นและเจลอาบน้ำกลิ่นน้ำหอม หอมไว้มั่นใจกว่า